สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องจ้าไม่ใช่ติ่งวันนี้นะคะ
ครับ
เรากลับมากับน้องๆ
aespa
aespa ถูกต้อง การ comeback ครั้งนี้คอนเซ็ปต์แตกต่าง
อืม
คิดถึงมากเนาะ
จริง
ล้ำยุคล้ำสมัยมาก
จริงทุกคน
ชอบ
จริงทุก
อืม
มากชอบมาก
คน
จริง ก็เลยอยากรู้ว่าน้องจะมาเสนออะไรให้กับเราได้ดูนะ
ใช่
ชาวกวาง
คะ
อืม
ย่าอย่างเรา
ใช่ถูกต้อง
จริง
จริงแล้วเหมือนอันนี้จะเป็นแบบภาษา
อืม
ซิงเกิลภาษาอังกฤษด้วย
ซิงเกิลภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหม
ใช่เป็น
ภาษาอังกฤษ
English
ใช่เพราะว่า
ครับ
version
เพลงเนี้ยเคยถูกเอาไปร้องบนเวทีที่โคเชล่า
อ่
อ่า
ด้วยแหละดีใจนะที่สุดท้ายมีเพลงมีเอเว
า
มี MV
MV มานะ
ถูกต้องนั่นก็คือชื่อเพลงว่า Life
Life's
Life Too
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 Short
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 ถูกต้องค่ะ ทุกคนอยากดูหรือยัง
อืม
อยากดูมาก
อยากดูแล้ว
อยากดูแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปดูนะคะผมอย่าลืมกดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์
แชร์กด
กด subscribe
กด subscribe กด
subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ๊
กระดิ่งกิ๊งๆ
กิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
งๆให้เราด้วยค่ะ
และฝากติดตามเต็มๆได้ใน Facebook นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากติดตามใน
Facebook
Facebook ก็เพียงแค่สมัคร Membership
Membership
ง่ายๆ กดใจจอยได้เลยจ้า
คลิปอยู่ใน playlist exclusive for membership นะจ๊ะ
จริง จริ
ครับ
ทุก
ถูกต้องครับ
ง
คน
ผมพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พอมากเวอร์
ไปกันจ้า จบไปแล้ว อย่าลืมตามไปดูกันใน Facebook นะ
Facebook นะค
Facebook จ้า
ครับ หรือว่า Membership อยู่ใน
ะ
Playlist Exclusive for Member นะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เธอน่ารักมาก
คือสวยตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ
จริง มึงน่ารักมาก
เป็นอีกสไตล์หนึ่งของ aespa ที่ทำได้ดีเลยนะ
ใช
จ่ริง
เป็นแบบใสๆ
หวานหว
จริง
น่ารัก
าน
ฟังง่าย
ใช
นึกถึง Atomic Kitten แบบ
่
ๆเนาะ
สมัยนั้นนะเพลงเพราะๆจำได้ปะ
จริงจริงจริงทำนองฟังง่ายๆอะไร
แล้ว
แต่ message ดีด้วย
ชอบเพลงนะ
ความหมายแบบ
อ่ะดีมาก
จึ้งความหมายจึ้งมาก
จริงเหมือนแฮกหน้าซาแซงเดียวจริงๆที่มันบอก
ความหมายดี เออชอบชอบ
จริง
แบบ
ชอบ
ก็ฉันมีความ
จริงแต่
มันฟุ้งหมดเลยเนาะมันดู
สุขแล้วฉันจะหยุดทำไม
ให้กำลังใจน้องด้วยอ่ะแบบโอ้
ใช่มันดูฟุ้ง
อืม
จริง
ฉันดีใจที่น้องมีผลงานออกมาให้เราได้ดูอ่ะโอ้
เนอะน่ารัก
ฉันติดตามอยู่ตลอดเลยอ่ะ
เคมีดีกันมากเลย
ฉันชอบ
จริงติดตามกันอยู่จริง
อ่ะแบบ เป็นสี่คนที่แบบ
ลงตัว
ลงตัวมากเลยเนาะ
ลงตัวเนาะ
แล้วทุกคนมีสไตล์แบบชัดเจนแบบโป๊ะโป๊ะ
ลงตัว
แต่ว่าเป็นเพลงที่ชอบนะเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นวงที่เราอะฟังเพลงบ่อยนะ
โป๊ะโป๊ะอย่างเงี้ยแหละ
จริงจริง
เป็นวงแบบ
อืม
อันนี้จริง
ดนตรีมันเพราะมากแบบทั้งเพลงหนักเพลงเบาเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฟังได้หมดเลยอ่ะ
ฟังได้หมดเลยแบบ
อืม
ได้หมดจริงๆเลยเรารู้สึกว่าเออเพลงมัน
ฟังได้บ่อยกว่า NCT ที่ชอบอีก
ยิ่งเพลงเนี้ย
ใช่
อะ
ใช่
ใช่ฟังบ่อยจริง
จริงฟังบ่อยกว่าจริงๆอันนี้พูดจริงไอ้ด้วยความว่าเป็นคนชอบฟัง
จริงเพลงฟังง่าย
girl group เรื่องเพลงอะนะแล้วพออันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันดูมันโดนตกง่ายมากเพลงมันโดนตกอะไรเงี้ยแล้วเพลง
อืม เพลงน่ารัก
แล้วมันเข้าถึง
นี้กำลังจะโดนตกใน playlist อีกแล้วทุกคน
มันเพราะว่าด้วยความเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันเลยเข้าถึงเราเข้าใจ
โดนแน่พี่ไว้เติมได้
ใช่ใช
แล้วน้องๆ
meaning
ใช่
ร้องเข้าน้องๆร้องเข้ากันทุกปากทุกคน
เข้าปากมากเลยอะ
จริงจริง
เลยอ่ะ
คิดถึงตัวแบบ
อินเตอร์อินใจมาก
ใช
คิดถึง feel แบบว่าต้องเปิดเพลงแบบเพลงนี้ต้องแต่งตัวแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อน
่
อืม
ออกจากบ้านเดี๋ยวต้องไปเปิดเพลงอะไรเงี้ยทำให้เราดูสวยขึ้นอย่างเงี้ยแต่ว่า
โอ้ฉันถึงครูเหล็ก จริง
มันเพลงมันทำให้เราดูสวยขึ้นจริงนะความรู้สึกว่าดนตรีหรือว่าความหมายอะไรต่างๆมันทำให้รู้สึกดูมั่นใจตัวเองขึ้นแบบว่า
เออเออนึกออกแบบ มันน่ารักมันฟุ้งฟุ้ง
อืม
เออแบบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออชอบอะแล้วแบบ ลุคแต่ละคนคือสวยจริง
มึงอันนี้ยอม
สวยมาก
เออยอม
มึงเสื้อผ้าวันนี้เข้าใจแบบ
aespa ไม่เคยบ้งเลยอ่ะกับ
จริงชอบ
เนาะ
costume การแต่งหน้าทุกอย่าง
นะเออใครไม่ชอบไม่รู้กูชอบนะ
ชอบ
มันแต่ง
อืม
มาก
มันแต่งยากนะแบบบางชุดอ่ะ
ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยกูรู้สึกว่าเป็น
มึงดูแพง
เขาจัดหนัก
วงที่วาง
เนาะ
จัดเต็มแต่แบบสวยจึ้ง
คอนเซ็ปต์
อืม
เป็น girl group ที่ไม่เคยบงเรื่องผ้าผมหน้าผมเลยอ่ะ
เออเราว่าเราชอบ
จริง
อันนี้จริง
นะเราแบบหลายๆแบบเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยเปิดมาอ่ะโอ้โห
สวยเลยคาริน่าในทุ่ง
ๆที่หน้าสวย
โอ้
ดอกไม้
แบบ
โห
เขาแบบ
มีจังหวะ close up ที่แบบว่า
สวยงงมาก
สวยมาก
ตะโกนสวยสวยตะโกนแบบว่าสวยอย่างเงี้ยสวยแบบสวยอย่างเงี้ย
สวยมาก
แล้วแบบ
สวย
มึงแต่เขาย้อม
ไทยแบบ
จริง
ดีนะ
ไทย SM แบบทุกคนแบบเด่นแบบหน้าไม่เหมือนกันเลยนะแต่แบบโอ้โห
จริง
มึงคาริน่าเขาเหมือนไม่มีอยู่จริงอะมึง
จริงเหมือนเอง
หน้าเหมือน AI อ่ะมึง
ใช่เขาเหมือนเนี้ยคือเขาสวย
หน้าเหมือนไอ
คือไม่รู้เพื่อนได้ดูไหมตอนที่เขากำลังจะเปิดมินิอัลบั้มทัวร์ที่มันเป็น
มากอะ
story
การ์ตูน
การ์ตูนโอ้ยยังไม่ได้ดูการ์ตูน
ยาวๆที่เป็นการ์ตูนอ่ะมึงหน้าเหมือนน้องมากคือกูแบบ
เหมือน น้องเหมือน AI เพราะว่าสวยแบบสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
เฮ้ย ที่มันจะเป็นกวางยาวที่มันจะเล่าเพลงเช่าเพลงต่างๆอ่ะกูรู้สึกว่าเฮียกูดูแล้วมึงอันนี้ตัวจริงหรือ
ใช่ใช่ใช่อืม
มึง
การ์ตูนวะหรือ
จริง
แต่ SM มันทำดีมากเลยนะ
ยังไงวะ เออทำ
คือถอดเหมือนเด้งออก
อีเซตนั้นอ่ะ
มันเด้งออกมาจริงมึงคือน้องเหมือนบาร์บี้มาก
มาก็คือ
อืม
จริง
เหมือนการ์ตูนบาร์บี้อ่ะมึง
จริงมึงเขาสวยมากเลยอะ
น้องสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงเลยทุกคน
จริงแล้วแบบอันเนี้ยอย่างเซตแรกที่เปิดมาเรารู้สึกว่าเออมันธรรมดามากคือย้อมไฟต่างๆมันทำให้ช่วยให้มัน
เขาสวยมาก
location มันสวยขึ้นไปอ่ะคือจริงๆมันถ้าอันเนี้ยสวยเพราะไฟเลยนะเว้ย
อืม
อืม
สวยเพราะไฟแล้วเพราะ
จริง
เพราะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
character มันไม่ได้มี
ใช
นะ
อะไรเยอะเลย่เว้ยแต่คืออ่ะจริงมันก็คืออิฐบล็อกแถวบ้านเราอ่ะมึง
ไฟฉ่ำ
อืม
แบบอิฐบล็อกบ้านเราแล้วก็
บล็อกกระจกบล็อกแก้ว
คือบล็อกกระจกกับ
กระจกบอก
มึง
กำแพงสี
แก้ว
บอกแก้วอยู่ในครัวกูเนี่ย
จริง
จริงมึงก็จะมีมันไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยแต่คือมึงเขาย้อมไฟมาแล้วแบบเฮีย location ดีอยากไปถ่ายรู
แ
multiverse
ป
ล้วก็สุ่มดอกไม้ให้
multiverse
ใช
multiverse มากในใ
มันแบบ
่
จ
สุ่มดอกไม้แล้วก็ช่วยคือช่วยน้องช่วยเสื้อผ้าช่วยแล้วมันพอแสงมาช่วยปุ๊บอะพอมัน
แสงช่วย
ลงตัวเลย
จัดวางลงตัวแล้วแบบเป็นกราฟิกอันจริงแต่กราฟิกออกอะก็คืออันจริง location แถวบ้านเราแต่ว่า
น่ารักอืม
จริงจริง
พอทำออกมาแล้วสวยจริงอันเนี้ยเราต้องกราบ SM นะที่เขาทำอะไรง่ายๆแล้วทำให้
อืม
ให้มันยากเนาะให้มันแบบ
มันแบบ มันมีอะไรอะ
ดูมีอะไรขึ้น
ดู
เออมันเก่งนะทุกคนคือการที่แบบมันต้องทีม
มา
location มันช่วยได้จริงๆอย่างเงี้ยสำหรับเราว่าเออมันสวยจริงแล้วแบบมันส่งน้องมาส่งไฮน่ามาแล้วแบบเฮ้ยน่ารั
อืม อืม น่ารัก
กอยากไปถ่ายรูปแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
สวยหรูดูแพงทุก
เออ
จริง
ทุกเซฟ
คาริน่าคือคาริน่าสวยทุกลุคจริงๆนะเอาพูดถึงคาริน่าไปก่อนแล้วกันแบบเนี่ยแบบแต่ละอันอย่างเงี้ยพอเซตแบบรวมๆมาอย่างเงี้ยแบบแสงเสริมมันแบบ
เออ
มันช่วยจริงอะไรอย่าง
อืม
เออ
เงี้ย คำอะไรวะ
เพื่อนค้างหน้าคือคาริน่าดีๆหน่อย
อ๋อขอโทษกูค้างผิดโอเคอ่ะมาเซตรวมอย่างเงี้ยก็
อย่าทำลายน้อง
สวยจริงชุดสีชมพูน่ารักมา
จะบอกว่า เออมันแบบ
น่ารักมาก
ก
จริง แล้วคือแบบว่าเรารู้สึกว่าไปคิดถึงสมัยเราแบบดูแบบว่า
เขาน่ารักมากๆเลย
ครูเลสไงเคยดูไหม
เออ
ใช่ใช่เลย
แต่งตัว
เข้ามา
มันก็
แบบนี้
เนี่ย
สูง
เลย
น่ารักรองเท้าส้นตึก
น่ารักจุง
จริง
นะ
แต่งออกจากบ้านก็น่าจะได้อยู่นะ
ใช
ได้จริงๆได้
ได้เลย
่คือชุดมันดูแบบ
เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวได้
เออชุดมันดูธรรมดาแต่พออยู่กับน้องมันแบบมันได้
พิเศษอะ
จริง
สวย location น่ารักมาก
จริง แต่มันดูแพงมากทุกคนจริง
จริง
จริงจริงรถเสื้อผ้ามันน้อยแต่มันน่ารักนะเว้ยแบบ detail มันดีแบบ
จริงมันน่ารักมันสมวัยมันสม character วงอ่ะ
อื
จริง คือข้ามไปหนึ่งหนึ่งนี่กูชอบหนึ่งหนึ่งมากคือกูรู้สึกว่าหนึ่งหนึ่งแบบ
ม
แม่เขาอยู่
My main จ้ะ
อืมนี่แม่เขาอยู่ตรงนี้หลายคนนะคะ
หนึ่งหนึ่งแซ่บนะคือสวยแต่แบบ
เราชอบหนิงหนิงมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เหมือนผมเขามี
สับนะ
เนาะ
sparkling แบบติดติดติด
ใช่ใช่ใช่
เออ
สวยแบบหูสวยมาก
สวยมากสวย
หนึ่ง
เอาจริงๆ
ตาม
หนึ่งเลิศนะ
สวยตั้งแต่เริ่มเลยที่เขาแบบว่าอยู่กับตู้ปลาแล้วแสง
จริง
เออใช่
แบบเออเออหน้าเขา
จริง
ใช่
สวยมากเลยอ่ะ
สวย
จริง
ดี
น้องหน้า
หนิงๆแบบ
มาก
เก๋มึงน้องอายุแค่นี้อ่ะกูไม่อยากจะคิดเลยอ่ะว่าถ้าน้องแบบ
อืม
ชอบอันนี้
เพราะเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเนาะเคยเห็นผ่านรูปตอนสมัยเป็นแบบ
โหถ้าน้องโตแบบตายตายเราตายเราตายหากันหมดทุกคน
ใช่สวยมากดูดิ
คนจีนสวย
สวยมาก
แล้วเล็บจึ้งมากเล็บ
มาก
เล็บ
จึ้งมากแม่
มึง เล็บคือใช้ชีวิตยากอยู่นะถ้าเกิดเล็บถ้าเกิดตอนเล็บเท่าเนี้ย
ใช่
ไป
ยาวแล้ว
สอบ
คือใส่เสื้อติดกระดุมไม่ได้เลยอ่ะ
เออแต่หนิงๆสวยมากจริงอ่ะแบบ
จริงดีมากเลยฉันชอบ
จริง
สวยแซ่บ
ความแบบ โอ้ความแซ่บของน้องเขาว่าคือน้องเขาเป็นเวลาเขาทำน่ารักอะเขาก็น่ารักแต่ว่าเวลาที่เขาเปรี้ยวเขาก็คือจะเปรี้ยวแบบ
น่ารัก
จริง
หมดเลยอ่ะจริง
มึงรอบเนี้ย MVD นะเว้ยทำ
character ไม่ซ้ำ
S
MVD
ทำแบบ
ตัดต่อดีมากเลยอ่ะ
ทำออกมาแบบคือเอาจริง location ไม่ได้มีอะไรพิเศษเข้ามาเลยนะไม่ได้ใส่กราฟิกอะไร
อืม
บ้านบ้านหนึ่ง
มากเลยนะ เออเหมือนบ้านแบบ location แบบ feel แบบว่าเป็นบ้านวินเทจหนึ่งหลังแล้วก็
สตูหนึ่ง
สตูดิโอ
อืม
สตู
หนึ่ง
ใช่
ดิโอ
เออ
สตูดิโอหนึ่ง
ใช่
แล้วใส่ออกมาแล้วแบบ
จัดมุมต่างๆ
มึงเนี่ยตู้ปลามึงอยากถ่ายกับตู้ปลาตัวเองบ้านตัวเองเงี้ย
อืม
feel แบบว่า
จะสวย
แต่ว่า
ไปซื้อแล้วไม่สวยอะ
เท่าเขาหรือเปล่า
ไว้อย่างแรกคือเลยป่ะต้องเปลี่ยนน้ำตู้ปลาก่อน
มันไม่ได้อ่ะ
ไม่งั้นจะมองไม่เห็นหน้า
อันนี้จริง ไม่เห็น
แล้วก็เป็นกระแสงฟ้าแล้วเป็นแสงเขียวไงเพราะตู้
อืม
แต่ปลาก็ต้องเลือกหน่อยนะ
ปลาเป็นสีเขียว
ก็เป็น
ตะเพียน
ใช่ ตาเพียนก็
ไม่น่ารักเหมือนน้องแล้วถ้างั้นน่ะ
จริงเออมึงต้องเลือกปลาหน่อยเนาะ
นะ เออดู
จริง
เออ
ปลาสีสวยเชีย
อยากลองทำอย่างงี้บ้างเลยอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
ลองดิ
มันเล่าเรื่องดีเนาะMV นี้แบบ
และเสียงหนิงหนิงดีมากเลยอ่ะ
จริง
น่ารักน่ารัก
เป็นสาวๆให้กำลังใจสาวๆด้วยกัน
จร
ใช่เป็นผู้หญิง
นะ
ิง
พลังหญิง
พลังหญิงพลังหญิงแบบเธอออกไปใช้ชีวิตเธอจะไปแคร์อะไร
ใช่เออ ดราม่าเนาะ
ชีวิตนี้สั้นจะตายแล้วมาเต็มที
ชีวิตนี้สั้นจะตาย่จะให้ฉันหยุดอะไร
จริง ก็ไม่ต้องแคร์ใครเลยอะไรอย่างเงี้ยใช้
จริง
จริง
ฉันไม่สนไม่จุ้ยไม่ใจอะไรทั้งนั้นโอเค
ชีวิต จริง
จริงแล้วไปน้องหนาวไปที่น้องหนาวก็
ชอบมาก
เอ
คือแบบ
โอ้โห
อ
น้องหนาวสวยมาก
มึงโคตรน่ารักเยี่ยน่ารัก
น่ารักมาก
สอดบันนี่น้องหนาวน่ารัก
แบบ โอ้โห
แต่ดอกมัน
มัมมี่ตายโหงอะทุกคนคิดออกปะคือน่ารักแบบ
มาก มึงมันเหมาะคือ character ด้วย character costume
แต่กูชอบสีผมน้องนะ
ชุดหมวกกระต่ายชุดหมวก
ชุด
เจอ
กระต่าย
แล้ว
กระต่าย
คือแบบ
เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเสียงร้องของเขาอะมึงมันไปด้วยกันหมดเลย
น่ารัก
เอ
อะแบบ
มาก
ความน่ารักอะมึงเหมือนรวมอยู่ในนี้อะมึง
อ
จริง
นึกออกปะ
น้องจุ้มมูจุ้มแจ้มหมุน
ใช
สมบูรณ์แบบม
่
จุ้ม
แต่พอร้องนี่ก็คือแบบเสียงพลัง
าก
เสียงแบบ
แบบ
เสียงพลั่ง
ใช
วู
เสียงดี้มากเสียง
วู้เลยอะ
vocal แบบความ vocal อะ
น้องนานน่ารักแบบน่า
วงนี้แบบ
มึง
รัก
vocal กับทั้งวงเลยเนาะ
จริง จริง
ใช่โพของวงเลย
อย่าง
แต่น้องน่าจะสีผมสีเนี้ยเหมาะกับน้องนะ
เหมือนฝรั่งเลย
อืม
เนาะ
จริงมันน่ารักนะแบบจริงๆเสื้อผ้าสีแบบแล้วก็เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบไอดอลมากๆเลยอ่ะ
อืม น่ารัก
เออดูไอดอลใช่
จริง
ดูไอดอลมากแล้วแบบสีแล้วก็ location กับแสงรอบเนี้ยมันทำให้น้องดูแบบ
แสงเนาะจริง
น่ารัก
ดูนุ่ม
น่ารัก
มันแบบนุ่ม
ฟูน
ฟุ้ง
ฟูอะ
แล้
ะ
มันฟุ้งอ่ะเออ
วฟุ้งมากเลยนะฟุ้งแบบ
fairy
มันฟุ้ง
ฝัน
มีความแบบ
มาก
ฝันฝัน
fairy
ใช
นะเออ่
tale
น่ารัก
ดูเป็นวัยรุ่นใน multiverse เนาะเออ
พี่ไว้มึงไม่น่ารักเท่า
หยุด
หยุด
น้องอ่ะ
อยากลองทำบ้างอ่ะ
มึงทำไม่ได
จือจือ
้ เดี๋ยวทำจื้อปากเรียน
ไว้แบบไว้
อีวายหยุด
ภาษาอังกฤษ
แบบว่าไป
วาดหัวใจ
paint หัวใจตรงนี้
เออ
เอออยากทำน่ารักอ่ะ
น่ารักจริงอะไรจริงอะไรจุ้ย
เออ แต่น่ารักมาก ไอ้เต้าเอ๋ย
จริง
จริง
เตากรเตาตู
มาจีเซล
จริง
และไปที่จีเซล
คุณเจเซล
โอ้ยเนนชานน่ารัก
จีเซล
เจเซลดีมากเลยอ่ะ
จีเซลเป็นเสียงดีนะ
เขาได้มาร้องภาษาอังกฤษที่เขาแบบ fluent
เนาะ
อืมอืม
อ่ะ
ใช่
อืมอืม
ใช่ใช
จริง
่
เลิศมากสวยเนาะเขาสวยมากอ่ะ
สวยมากช็อตเนี้ย สวยมาก
จริง
จีเซลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่หน้าแบบ
ใช่
หน้าเป๊ะมาก
ถึงจะเป็น
ไม่น่าสี่คนอะมึงไป
หน้าแบบ
ใช
มึงเป๊ะมา
หมดเลย
่
กแบบชอบอ่ะ
เอาจริงจริง
ทุกคนมีเอกลักษณ์ทุกคนมีเอกลักษณ์
visual คือ visual คือทั้งหมด
เขาเป็นคนญี่ปุ่นที่
เท่ากับทุกคน
visual คือทั้งหมด
มีความเป็น ความเป็น
อินเตอร์
อินเตอร์มากๆเลยอะ
อินเตอร์อินใจมากจริง
อืมอืม
แบบโอ้ชอบจังเลยอะ
น่ารัก
ๆกูแบบเซอร์ไพรส์ทุกครั้งแบบมานั่งมองหน้าแล้วก็แบบมึงหาเก่งเนาะ
เนาะ เออมึงหาเก่งใช่
จริง
Yes M
ทำเนี่ย
แต่คือเขาก็ดูมีความเป็นเออสาวญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ใช่
ใช
มีเป็นแบบเออสาวญี่ปุ่นนะคือดูออก
่ เคยดูคลิปที่น้องแบบสวิชภาษาคือแบบน้องก็จะเป็นเหมือน
เนาะ
โอ้ย
คนภาษานั้นอะคน
ใช่ใช่เก่งมากอันนั้นเหมือนกันเคยเห็นเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่แบบปึ๊บเดียว จริงน่ารัก
สวยติดกิ๊บก็คือน่ารักมากแม่แบบแบวมากเลย
<laughs> น่ารักมากเลย
ฉันอยากไปยืนอยู่ในซีนลูกโป่งเยอะๆบ้างอะ
อ่ะ
เออ
เนาะ
สวย
โอ้ยอัน
อยากถ่ายรูป
มาก
นี้เนาะ
คือ MV เนี้ยถ้าเกิดว่าอยากไปแบบอยากไปในเซตได้อยากถ่ายทุกมุมเลยอะรูปมันสวยอยากถ่ายรูปลง IG ทุกมุมเลยอะ
เป็นเหมือนเป็นสตูอะไรนะ
คนฝันฝัน
สตูแบบว่า
ชื่ออะไรนะ
ยู
โพสยู
ยูส
ยู
สมาย
มาย
สมายเลย
สมัย หยุด
สมัยเราเด็กๆอะ
ตอนเนี้ยไม่มีแล้ว
สมัยเราเด็ก
น้องอ่ะรู้สึกว่าแบบ
ไม่มีหรอแบบไม่รู้งูแล้วก็เอา
น้องบอกว่าอะไรสตูดิโออะไรไม่รู้จักแล้วนะ
อยู่สมายไม่รู้จักเขารู้จักแต่บูธเกาหลีแล้วเดี๋ยวนี้
เออน้องไม่รู้จักแล้ว เออเดี๋ยวนี้ต้อง photo booth
ตู้ถ่ายรูปแล้วแม่ต้องไปถ่ายรูป
เออ
เอออยู่
ต้องเป็น photo booth
แล้วถ่ายรูปแบบติ๊กเกอร์
สมาย
เท่านั้น
ป้าโอ้ยโทษ
อยู่
ต้องไปถ่ายรูปติ๊กเกอร์จะแบบเป็นครอบอย่างนี้แล้วก็ถ่าย
เอ
ๆเออ
เออ
อสมัยก่อนมันก็มีอยู
สมัยก่อนมันเป็นแบบนั้น
ไปกิ่นเหล้าเมาก็ต้องไปตู้ติ๊กเกอร์ก่อนไป
แล้วก็ต้องแบบว่าถ้าเกิดเป็นสมัยกันนะชี้ไปที่กล้อง
เอ๊ะ
เออจริงว่ะแต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้นนะ
แล้วแต่งสีมาหน้าเป็นจ้านเป็นก้อนแดงอยู่ตรงนั้นแบบ
มึงแล้วคือเพื่อนคนขาวมันก็ได้เปรียบอะเนาะไอ้เพื่อนที่แบบแสง
จริง
เออ
ไม่ลงก็คือแบบ
โอ้โห
โอ้
แล้วยังไง
ย
แล้วให้กูเล่นกับงูอยู่นั่นน่ะหยุด
สมัย
งูเขียววะ
อีงูเหี้ยเอามางับคอแล้วงับคออีก
แต่อันนี้น่ารัก
แล้วสมัยไหนเป็นยังไงอ่ะอีบ้าหัวเกรียนขาวสามด้าน
แต่ก็อยากถ่ายสตู
แต่ก็สวยอ่ะ เพื่อนผมติ่งอยู่
โอ้ยสมัยนี้มันก็น่า
เออ
มหนึ่งกูมีนะลูกกับอีเตยอ่ะ
จะมีศัตรูแบบนี้แล้ว
มี
กูมี ตลกไม่ไหวแล้ว
นี่ชอบเซตนี้อันเนี้ย
ชอบเซ็ตกระโดดที่เป็นแบบ slow เนาะ
เซตกระโดดแล้วแบบโอ้โหแล้วกล้องคือปังนะ
จร
มันดูเป็นสีมันิดูเป็น
ง
เออ
green screen หมดเลยเนาะ
ใช้โบ
ใช่
สวยมากสวย
ไหมมันน่าจะใช้โบด้วยอ่ะ
มากๆเลยอ่ะ
สวยน่ารัก
มึงน้องๆน่ารักมาก
เป็น MV ที่แบบว่าปังนะปังปังทุกช็อตเลยอะ
ชุดดีจังชุดดีจั
มึงทำมาจากที่จริงๆแบบชุดดีมาก
ง
ชุดดีมาก
ชุดน่ารักจริงๆชุดน่ารักมากเลยนะ
ชุดน่ารักมาก
รู้สึกว่าแบบ
costume ดีทุกทุกทุกอันเลยทุกชุดเลย
คือเดินแยกกันได้เลยนะทุกคนแต่ละคนน่ะ
จริง
คือทำออกมาดีนะจริงๆ
น่ารักจริง
สวยมาก
แล้วแบบจริงคือมันคือเหมือนแบบคนละแบรนด์มาผสมเลยด้วยซ้ำมั้งคือแบบมันไม่ได้แบบไม่ได้
ใช่ใช่
สไตลิสต์เก่ง
เออสลิดเก่งรอบนี้คือทำออกมาแล้วแบบรู้สึกชอบและเซตแต่ละอันก็คือไม่ได้เซตน้อยนะแบบ
สดใส
location ไม่ได้น้อยนะ
โอ้โหเยอะเยอะ
ฉ่ำอยู่นะ
เยอะด้วยแบบ
เราว่าเขาใส่จัดเต็มอยู่นะ
จัดเต็มจัดหนักแต่ว่ามันทำให้ธรรมดาแต่แบบดูพิเศษมาก
เออ ดูพิเศษ
ใช
feel ว่าดูเข้าถึงได้มาดูฟูใจแบบใจฟู
่
คือเป็นเสื้อผ้าที่เราสามารถใส่ได้
อะ
จริงเพื่อหญิงพลังหญิง
จริงๆ
จริง
ดูก็จะรู้สึกว่าอยากซื้อตา
เอออยากได
ม
เป็นแบบว่าเราอยาก
้
อยากน่าร
แต่งตัวเหมือนน้องๆอัยาก
ก เออ
ทำตามน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อยากเอา glitter มาติดหัวเหมือนน้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนิงๆน่ารักมากเลยอันนั้นอ่ะ
จริงๆเป็นแบบต้นแบบของในการที่เราอยากจะทำลุคอะไรอย่างเงี้ยโอ้ได้หมดเลย
เล็บติดผมอะไรอย่างเงี้ยเออ จริงๆออกจากบ้านก็ติดกิ๊บอย่างงี้ก็ได้บ้างเนี่ยเราก็ติดได้บ้างไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ได้ถ้าเรามีความมั่นใจพอ
ใช่
ใช่
ก็
เราไม่
เพราะ
อืม
ใจอยู่แล้ว
น้องบอกไงว่าชีวิตนี้สั้นจะตายทำไป
สวย ชีวิตนี้จะ
เออใช้ซะใช้ซะ
เลยอย่าได้แคร์
ตายจะไปแคร์อะไรจะให้ฉันหยุดอะไรจ๊ะ
ฉันมีความสุขขนาดนี้เ
ใช
เออ่
ออ
อยากทำอะไรทำเท่านั้นแหละ
โอเคนะ
จริง
อยู่ที่ความว่ากล้าหรือเปล่า
เออ
อยากทำมาก
เออ
มึงหยุดเป็นน้องสาวก่อนตอนนั้น
ลองลองดูเพื่อนลองดู
อยากเขาอยาก เดี๋ยวเขาจะติดกิ๊บมานะ
มึงหยุด
เดี๋ยวกูลง story ดีกว่าไปหาฟิลเตอร์ก่อน
มึงหยุดก่อน
เออ
เอ
เพื่อนวาดหัวใจก่อนเลยวันเนี้ย
อ
จริง
ไว้ลองหาสิเผื่อเขามีฟิลเตอร์
เออวันเนี้ย
เอ
นะ
เออน่าอาจจะนะไม่แน่นะเออ
อ จริงไม่แน่นะอันเก่ายังมีเลยฟิลเตอร์
ทุกคนน่ารักมากชอบมากเลย
จริงตามให้กำลังใจน้องกันเยอะๆด้วยนะคะ
เย
จริงรอติดตามทุกผลงานที่จะเกิดขึ้นต่อไปใน
้
ใช่ค่ะ aespa ด้วยนะทุก
อนาคตเนาะ
ถูกต้องครับ
ใช่
คน
ผมวันนี้พวกเราทั้ง5คนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
อืม
ใช่
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
ต้องไปฝึกถ่ายรูป
มองไปที่กล้อง เอ้ย